Honda Civic 2026 รุ่นใหม่เป็นการกลับมาที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ รถยนต์คอมแพคทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ Civic ถือว่าเป็นรถยอดนิยมมาตลอดหลายปี รุ่นใหม่นี้ Honda ได้ปรับดีไซน์ให้ดูหรูหรา สปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นพร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การขับขี่ในยุคใหม่อย่างลงตัว ความประณีตในทุกรายละเอียดสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางของ Honda ที่มุ่งเน้นทั้งสมรรถนะและความปลอดภัยควบคู่กัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Civic 2026 มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมและดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม กระจังหน้าทรงใหม่ดีไซน์เรียวยาว พร้อมไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ตัวรถมีสัดส่วนที่เพรียวและต่ำลงเล็กน้อย ช่วยให้ดูมีความสปอร์ตคล้ายรถคูเป้ เส้นโค้งของหลังคาถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ส่วนด้านท้ายดีไซน์ไฟท้ายรูปทรงตัว L กลับด้านช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้โดดเด่นบนท้องถนน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่เสริมความดุดันให้ภาพลักษณ์ของรถรุ่นนี้ดูสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Honda ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นหลัก วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นเกรดพรีเมียม เช่นแผงคอนโซลหุ้มหนังเดินตะเข็บได้จริง และวัสดุซอฟต์ทัชทั่วคันจอสัมผัสกลางขนาด 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลได้ครบถ้วนและปรับเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ ระบบเสียงของ Bose ที่ติดตั้งมาในรุ่นท็อปให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและสมจริง เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างเดินทาง เบาะนั่งด้านหน้าออกแบบใหม่ให้โอบกระชับรองรับสรีระได้ดี และในส่วนของเบาะหลังมีพื้นที่ขากว้างขึ้น ทำให้การโดยสารในระยะทางไกลสบายยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Honda Civic 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่พัฒนาใหม่ให้ประสิทธิภาพดีกว่าเดิม ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าและแรงบิดกว่า 240 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนไฮบริด eHEV ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดถึง 200 แรงม้า แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยกว่า 25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากในคลาสเดียวกัน ในด้านการขับขี่ Honda ปรับช่วงล่างใหม่ให้แน่นและมั่นคงขึ้นโดยไม่เสียความนุ่มนวล พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองแม่นยำทำให้ควบคุมได้ง่ายแม้ในความเร็วสูง เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยฉนวนกันเสียงที่เพิ่มขึ้นทั่วทั้งคัน เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและทางไกล นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 3 แบบได้แก่ Normal Sport และ Eco เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับอารมณ์การขับขี่ได้ตามต้องการ ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ Honda Civic 2026 ภูมิใจนำเสนอมาพร้อมชุดเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังกล้องรอบคันความละเอียดสูงทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบทิศทาง เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย Honda Civic ใหม่ยังมาพร้อมระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท ประตูเปิดปิดแบบ Smart Entry และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา มีช่องชาร์จไร้สายและพอร์ต USB-C สำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งและในรุ่นท็อปยังเพิ่มระบบ HUD แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้า ซึ่งช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนนขณะขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ 950,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ประมาณ 1.25 ล้านบาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับสิ่งที่ Honda จัดมาให้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและความสนุกในการขับ โดยรวมแล้ว Honda Civic 2026 คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่คือการพัฒนาในทุกมิติทั้งดีไซน์ที่ดูหรูขึ้นเครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดกว่าเดิม ระบบความปลอดภัยที่ครบที่สุดในคลาส และเทคโนโลยีที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น นี่คือรถที่สะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความสมดุลระหว่างสไตล์และสมรรถนะ Honda Civic 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า และความมั่นใจในทุกเส้นทางของชีวิตบนท้องถนนแห่งอนาคตของประเทศไทย